คำว่าบ้าของนี้นะคะ หมายถึงความจดจ่อความแบบหมกมุ่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ อารมณ์เหมือนคิดถึงสิ่งนั้นตลอดเวลาค่ะ แบบสมมติว่าเรามีเป้าหมายจะทำอะไรอย่างหนึ่งคือเมียก็จะวางแผนแล้วก็ประเมินตัวเองแบบ1เดือน3เดือน6เดือนปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเขียน checklist ทุกวันเลยว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะให้เราแบบสามารถ complete เป้าหมายนั้นได้นะคะ ก็คือทุกวัน เกือบทั้งวันอะคือมิก็จะอยู่กับสิ่งนั้น อันนี้เรียกว่าหมกมุ่น <laughs> เรียกว่าแบบโฟกัสจดจ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อะไรที่มันจำเป็นจะต้องทำแล้วเราไม่เคยทำแล้วเราแบบ เออ ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ใช้คำว่าแบบลองบ้าๆดูสักทีดิลองทำไปดิแบบไม่ต้องแคร์แบบความ perfect หรืออะไรขนาดนั้นนะคะ มันเป็นอารมณ์นั้นอะแล้วที่ผ่านมาคือมิก็ยึดถือแบบนี้มาตลอดนะ มันก็เลยทำให้ มันก็มีแบบเป้าหมายหลาย ๆ อย่างที่มันสามารถพิชิตได้นะคะ ก็เลยมาแชร์กันว่า มันต้องบ้าๆบ้าๆหน่อยกล้าๆหน่อยอะอารมณ์นั้นนะคะ